ใครจะเข้ามาเป็นรักที่ซื่อสัตย์ต่อคุณเพียงคนเดียวขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Empress พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เดทพลังงานของคนราศีพิจิก หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Emperor พลังงานของคนราศีเมษนะคะ แล้วก็ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุลมราศีเมษ พลังงานสวยมากๆนะคะ เข้มแข็งมากๆด้วย แม้จะเคยผ่านเรื่องราวแย่ๆ ความผิดหวัง ความเสียใจ การเลิกลานะคะ คุณก็ยังคงเป็นคนที่เข้มแข็งมองโลกในแง่ดี ไม่ยอมใครนะคะ ไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆ อยู่ได้ด้วยตัวเอง พลังงานของคุณมีทั้ง The Empress แล้วก็ The Emperor เนาะ สามารถอยู่ได้เองนะคะ โดยที่ไม่ต้องมีคนรักก็ได้ แต่ถ้ามีก็คือจะต้องมีดีๆไปเลยนะคะ ไม่ใช่ใครก็ได้ เพราะคุณอยู่คนเดียวได้ คุณมีความเข้มแข็ง มีความอดทนไปไหนเองทำอะไรเองได้นะคะ มีความจริงใจมากๆ ดังนั้นอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์ ไม่มั่นคง ไม่จริงใจ ไม่ยอมกัน ไม่เข้าอกเข้าใจกัน ไม่ปรับตัวเข้าหากัน คุณจะไม่ล้อเล่น คุณจะไม่เข้าไปยุ่งกับความสัมพันธ์แบบนี้เลยนั่นเองนะคะ อาจจะเพราะเคยผิดหวังเคยเสียใจเกี่ยวกับคนรักความรักมาก่อน ความรักก่อนหน้านี้อาจจะทำร้ายความรู้สึกของคุณมากๆ เหมือนตายทั้งเป็นก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้คุณเข้มแข็งมากๆ บาดแผลในครั้งนั้น ความเจ็บปวดในครั้งนั้น ทำให้คุณเข้มแข็งมากขึ้น อดทนมากขึ้นนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่จะเข้ามาเป็นรักที่ซื่อสัตย์ต่อคุณนั้น เขาเป็นใครนะคะ ใครที่จะเข้ามาเป็นรักที่ซื่อสัตย์ต่อคุณเพียงคนเดียวนะคะ เขาคือใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เดอะซันนะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ สีดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วก็ไฮพิเศษพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุน้ำมาครบทั้งสี่ธาตุนะคะ แล้วก็มีหลายบุคลิกด้วย เวลาที่ชัดเจนก็คือชัดเจน ชัดเจนสดใสร่าเริงนะคะ ทำอะไรแบบชัดๆเคลียร์มีความเข้มแข็ง มีความอดทน มีความตั้งใจ แต่พอจะนิ่งจะเงียบนะคะ โดยเฉพาะบางเรื่องราวที่เกี่ยวกับความรู้สึก อารมณ์ ความรัก เขาคนนี้จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง หวั่นไหวคิดมาก ประหม่า ไม่กล้านะคะ เป็นคนเก่งที่หากว่าเจอคนที่ใช่ จะรู้สึกประหม่ามากๆ หน้าที่การงานดีนะคะ การงานไม่มีปัญหา เก่งมาก กล้าตัดสินใจ มีความจริงจัง มีความเฉียบในการตัดสินใจในการที่จะทำอะไร แต่พอเกี่ยวกับความรักความรู้สึกไม่ค่อยกล้าสักเท่าไหร่ในพลังงานของเขา หวั่นไหว เก็บเนื้อเก็บตัว ระมัดระวังตัวเองนะคะ รู้จักคนเยอะ ชอบเข้าสังคม อารมณ์ดี แต่พอเกี่ยวกับคนรักความรักเหมือนกับล็อกหัวใจไว้เลยนะคะ ไม่ค่อยไว้ใจใคร ไม่ค่อยวางใจใครนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมคนคนนี้ถึงจะเข้ามาเป็นรักที่ซื่อสัตย์ต่อคุณเพียงคนเดียวเพราะอะไรนะคะ ทำไมเขาคนนี้ถึงจะเข้ามาเป็นรักที่ซื่อสัตย์ต่อคุณเพียงคนเดียวเพราะอะไร แล้วคุณกับเขาได้พบได้เจอกันหรือยังนะคะ ขอเหตุผลในใจของเขานะคะ แล้วคุณกับเขาได้พบได้เจอกันหรือยัง สิบเหรียญนะคะ มาเพื่อเป็นครอบครัวของกันและกันนั่นเอง หรือครอบครัวของคุณและเขา อาจจะแนะนำให้คุณทั้งคู่ได้รู้จักกันก็ได้นะคะ เก้าไม้นะคะ เด็กถือดาบน่าจะรู้จักกันแล้ว มีการแนะนำกันแล้วนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะเริ่มคบเริ่มคุยกันบ้างแล้ว ครอบครัวแนะนำให้รู้จักกันมีความสำคัญนะคะ สำคัญมากๆ หากว่าตอนนี้มีช้อยอยู่ในหัวใจของคุณ ก็อาจจะเป็นคนที่สำคัญที่สุด หรือว่าคนที่คุณรู้สึกดีด้วยมากที่สุด ตามมองตามส่อง แอบหึงแอบหวงเงียบๆนะคะ ไม่ ไม่คุณหึงเขาก็เขาหึงคุณเงียบๆด้วยนะคะ รอคอยเฝ้ารอ อยากพูดอยากคุยอยากพบอยากเจอนะคะ แล้วก็คิดถึงมากๆ อยากชัดเจนนะคะ สถานการณ์ในตอนนี้อาจไม่เป็นดั่งใจ มีความไม่ชัดเจน มีตัวเลือกมีทางเลือกก็ได้นะคะ หากว่าตอนนี้คุณมีตัวเลือกอยู่ในหัวใจ เขาก็อาจจะเป็นคนที่ชัดเจนที่สุด แต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเลือกนั่นเอง เขาก็เลยเหมือนกับรอคอยเฝ้าคอย แอบมองแอบตาม อยากให้คุณตัดสินใจ อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาชัดเจนก็ได้ บุคลิกของคุณน่าจะดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่า ดุมากกว่า มีความหนักแน่นมากกว่า รับมือกับความรักกับความรู้สึกของตัวเองได้ดีกว่าเขา เขาเป็นเหมือนคนที่คอยตามคุณมากกว่า คุณมีอิทธิพลกับเขา แล้วก็การตัดสินใจในการคบกันหรือว่าการมีกันและกันอยู่ที่คุณเป็นคนตัดสินใจ เขาเป็นคนรอคอยคำตอบจากคุณมากกว่า ไม่ได้ถึงขั้นว่ายังไม่ได้พบไม่ได้เจอกัน ได้พบได้เจอกันแล้ว บางคู่ก็อาจจะเริ่มต้นคบเริ่มต้นคุยกันแล้ว แต่ว่าบางคู่ก็อาจจะยังไม่ได้มีสถานะต่อกัน เขาเป็นคนเก่ง ทำงานเก่ง เก่งมากๆ ร่าเริงสดใส มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่พอมาพบมาเจอกับคุณ ความกล้าของเขากลับกลายเป็นความหวั่นไหว ความประหม่า ไม่กล้าทำอะไร กลัวจะดูไม่ดี กลัวคุณจะไม่ชอบนั่นเองนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะยังมีช้อยคุณลืมคนเก่าไม่ได้หรือเปล่า พลังงานเหมือนมีความอาลัยอาวรณ์กับเรื่องราวเก่าๆ มีคนเก่าๆที่ยังอยู่ในหัวใจของคุณอยู่ ที่คุณยังตัดสินใจไม่ได้ ที่คุณยังเลือกไม่ได้ หรือคุณแอบรอคอยคนเก่าไหมนะคะ พลังงานของคนใหม่ที่ อยากได้ความชัดเจนกับคุณ รอคอยคุณอยู่ อยากเป็นตัวจริงของคุณ พลังงานของเขา จึงเหมือนกับมีการ ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่รอ ได้แต่คอยคุณนะคะ รอคอยให้คุณเลือก รอคอยให้คุณตัดสินใจ มีความเหงา มีความเศร้า สถานการณ์ไม่เป็นดั่งใจ มีคนที่อยู่ในใจแต่เอื้อมไม่ได้ เอื้อมไม่ถึง หรือยังไม่ได้เป็นตัวเลือก คุณยังไม่ได้ตัดสินใจเลือก ตามมองตามส่อง เฝ้ารอ เฝ้าคอย หากว่าคุณเลือกเขา จะเป็นข่าวดีมากๆสำหรับเขา เพราะคุณสำคัญสำหรับเขามากๆ เขาอยากมีคุณเป็นคนรัก เขาอยากมีคุณเป็นคนในครอบครัว เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณนั่นเองนะคะ หากว่าตอนนี้คุณมีความอาลัยอาวรณ์ถึงคนเก่า ยังตัดใจยัง move on จากคนเก่าไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ก็มีคนใหม่ที่รอคอยคุณอยู่ ชอบคุณอยู่เช่นกัน คุณตัดสินใจเลือกไม่ได้นะคะ คุณยังเลือกไม่ได้ หรือว่ายังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจเลือกก็ได้ เขาคนใหม่นั่นเอง คนที่เก่งทุกอย่าง แต่ว่ามาแพ้ทางให้กับคุณ เขานั่นเองคือคนที่รอคอยจะเป็นคนรักของคุณ แล้วก็จะเป็นคนรักที่ซื่อสัตย์จริงใจกับคุณเพียงคนเดียวนะคะ